และนี่คือหมาเห่าเครื่องบินนะคะ ต้อนรับเตตะวัน น้องนิวนิธิภูมิมาร์คณัฐริศปูนมิพักดีตุ้ยเชียร์กรและ โอบนิธิด้วยจ้า
เรื่องนี้กำกับการแสดงนะครับโดยคุณโจโจ้ทิชากรภูเขาทองนะครับ คำถามแรกเลยนะครับเตครับ
โอกับเตเลิกตีกันหรือยังคะ
เลิกแล้วเลิกแล้วผมโตแล้ว
สาบานเดี๋ยวตายฟรีอย่าง
นะครับ
ใครโต
คนหนึ่งเป็นกู้ภัย
ครับพี่
คนหนึ่งเป็นสจวต
ครับ
นิวเป็นสจวตใช่ไหม
เป็นสจวตพี่
คุณเตครับถ้าคุณนิวก็เป็นสจวตบนเครื่องบินลำนั้นคุณจะขึ้นไหมครับ
ผมว่าดีนะมันจะได้เรียนรู้บ้างว่าการที่ดื้อแบบมากๆเนี่ยคนอื่นเขา
เขาไม่ดื้อดื้อตรงไหนนะ
ผมขึ้นลำนั้นนะผมจะเครื่อง take off จะแบบเอนหลังจะปิดหน้าต่าง <laughs> จะสั่งอาหารตลอดเวลา ให้เขารู้คนเขาชอบดื้อ
ส่วนคุณต้องเล่นเป็นกู้ภัย
ครับ
จงบอก อาการของตะวันวันที่ต้องไปฝึกกู้ภัยสิคะ
โอ้จะทำอะไรได้พี่แบบ เดินเดินปกติให้ได้ก่อนเดินธรรมดาดี ทำอะไรไม่ได้
นะ
สั่งงั้นงงไปหมด
แต่เรื่องนี้ยังไงครับทำไมถึงต้องไปฮะ
นี่ผมเป็นสจวตใช่ไหมครับนี่เป็นกู้ภัยแต่ว่ามีคนหนึ่ง เป็นกัปตันนี่
ยังไงพี่โอบกลับมาร่วมงานกับ GMMTV อีกครั้ง
ครับผม
ได้เล่นกับแก๊งนี้ด้วย
ในรอบ7 ปีเลยนะฮะหลังจากเธอคนเหงากับเขาทั้ง7นะครับผม
เล่นเป็นชื่ออะไรครับ
เจนครับเล่นเป็นชื่ออะไรครับ
อลันครับ
อะไร ก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางบ้าน GMMTV นะครับผมแล้วก็ หลายๆคนเขาอาจจะให้ผมพูดว่าผมดีใจมากๆเลยฮะที่ได้กลับมาร่วมงานคือคนคนนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจ ที่จะทำให้ผมมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ
เราจุดตัดสินใจนี่ไม่ใช่เนื้อเรื่องเลยคือเพื่อนนะฮะ
ทางสคริปต์เขาเขียนมาให้ผมพูดแบบนี้
อ๋อ
อันนั้นตอบตามแบบนี้ไม่ได้ถ้าตอบตามความจริงตอบตามความจริง
จริงๆผมอยากร่วมงานกับ พี่นิวมากกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แซวเล่นจริงๆแล้วผมก็ตัดสินใจมาเล่นเพราะเขานี่แหละว่าอยากกลับมาทำงานร่วมกันอีกหนึ่งครั้งกับเพื่อนรัก
เคมีสนุกสนานแน่นอนนะเรื่องนี้นะฮะ ยังไงฮะหมาเห่าเครื่องบิน
ครับ
คือยังทำไมถึงต้องเห่าเครื่องบิน
จริงๆก็คือมันชื่อเหมือนกับตามเรื่องคือเหมือนว่าพอเราเป็นเครื่องบินอยู่บนเครื่องบินไงฮะแล้วส่วนนี้คือแบบเป็นหมาวัดแต่
เราเป็นหมาเหรอ
ผู้ใหญ่เยอะอย่าต้องให้ด่าขอร้อง
แต่ฉันอยากฟัง
อยากดูด่า
อยากดู
ไม่แปลกใจเลย
เขาเปรียบเทียบเฉยๆไม่เป็นหมาคือเหมือน feel แบบ
อ๋อ
มีสำนวนแบบอะไรนะดอกฟ้ากับหมาวัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสรุปเราเป็นอะไร
หมาพอจะยัง ไม่อยาก
ตัดบท
เออโอเคเหมือนอาที่สูงอะไร
ใช่ครับเปรียบเทียบว่าเราเป็นแบบกู้ภัยแบบแบบที่อาจจะไม่มีแบบ
ภาษีทาง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นสจวตที่แบบอยู่บนฟ้า
ด้านการแสดงบ้างคุณตุ้ย
ครับผม
ไลเคน
ครับก็เรื่องนี้ก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึงนะครับมาแสดงในเรื่องนี้ด้วยก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันเพราะเรื่องนี้แบบมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรอดูกันแน่นอนฝากด้วยนะครับ
ครับผม
และนี่คือนักแสดงจากหมาเห่าเครื่องบินค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอบได้ดีมากด้วย